สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมเหรียญหลวงปู่ทิม รุ่นภาวนา ปีห้าแปดจังหวัดระยองนะครับ เหรียญนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ห่วงเชื่อม เหรียญภาวนาปีห้าแปด ทางวัดจัดสร้างขึ้นครับ เหรียญนี้มีโค้ดอยู่ข้างหลังครับ มีหมายเลขต่อกำกับนะครับ เหรียญภาวนาปีห้าแปด หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ มีเลขกำกับสวยๆเลยครับ สองศูนย์สาม สี่ศูนย์ นี่ครับ สวยๆครับ มีโค้ดพอพานด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวพอพานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่พอพาน พอสำเภานะครับ เป็นพอสำเภานะครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมครับ เกจิดังเมืองระยองครับ นี่ครับห่วงเชื่อมครับ ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยว นี่ครับด้านหลังครับ คมชัดครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิม ปีห้าแปดนะครับ รุ่นภาวนานะครับ ทางวัดจัดสร้างขึ้นนะครับ ดูโค้ดครับ โค้ดเลขสามนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เหรียญภาวนาปีห้าแปด วัดละหารไร่ จังหวัดระยองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สวยๆครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ด้านหลังจะมีเส้น เส้น เส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งตามพื้นเหรียญด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมหามุมเอียงให้ดูครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่นะครับ ด้านหลัง ครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นโค้ดเลขสามนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมปีห้าแปด วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ เกจิดังจังหวัดระยองครับ หลวงปู่ทิม สวยๆครับ ทองแดงผิวไฟครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้ ดูขอบตัดครับ ขอบตัดมีฉีกนะครับ ตัดไม่ขาดนะครับ สวยๆครับ เหรียญภาวนาหลวงปู่ทิมปีห้าแปดครับ เกจิดังจังหวัดระยองครับ สวยๆครับผม